The tale of a fated group of three and their links to one hundred heroes' destiny. Shablooey!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAGs Channel นะครับ
Channel ครับ
แล้ววันนี้อยู่ในช่วงรีวิวหลังเล่นกับเกม
ครับผม EIyuden Chronicle นะครับ Hundred Hero นะฮะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเกม
ครับผม
อาร์ พี จี Turn Based นะที่มีกลิ่นอายยุค เก้าสิบ มาให้พวกเราเนี่ยได้เล่นแล้วก็เสพกันอย่างเต็มที่นะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยปันก็เล่นจบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับผม yes ใช่ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่เราเล่นจบเราก็จะมา
รีวิวแบบนี้ล่ะ
รีวิว แบบนี้แหละนะฮะให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจเลือกซื้อหรือว่าเอ้ยซื้อไม่ซื้อยังไงดีนะฮะเออประกอบการตัดสินใจแล้วกัน
ประกอบประกอบการตัดสินใจแล้วก็อธิบายถึง gameplay หรือต่างๆให้เพื่อนๆได้เข้ามารับฟังกันนะครับ
เออ ใช่แล้วครับ แน่นอนว่าก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้ฮะก็ฝาก
ก็อย่าลืมฝาก
กดไลค์นะฮะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะครับที่เรารีวิวเกมพรีวิวเกมนะครับหรือไกด์เกมต่างๆเนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มสู่เนื้อหาหลักนะเราก็ต้องมาพูดถึงตัวเกมก่อนเนาะว่าเกมนี้มีที่มาที่ไปยังไงนะครับก็เกมนี้เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์เลยจากอดีตนะครับผู้สร้างซุยคูเดน
ถูกต้อง
นะฮะของค่ายโคนามิถูกไหมปันอืม
ครับผม ต้องบอกว่าอย่างซูคูเดนเนี่ยเราก็เคยเล่นตั้งแต่ยุค เก้าสิบ แล้ว
ครับ
เล่นตั้งแต่สมัยเครื่อง เพย์ หนึ่งอ่ะ
เออ
เออตอนนั้นเขาออกมาก็มีภาคหนึ่งภาคสองตัวผมไม่ทันได้เล่นภาคหนึ่งก็ต้องบอกว่ามาได้สัมผัสภาคสองละกันแต่ด้วยความยากของเกมอ่ะ
อืม เออ อืม จบไหม
สมัยนั้นก็เล่นไม่จบ
เออ
แต่เพราะฉะนั้นตอนแรกเราก็เลยหมายมั่นปั้นมือว่าเราจะได้มาซัดกันต่อใน
อืม
EIyuden Chronicle แหละตั้งแต่เขาประกาศมาก็เรียกได้ว่าตั้งตารอมาตลอดเลยนะครับ
อ่า ครับผม อืม
จนเพิ่งมาได้เล่นกันไปเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้แล้วก็บอกเลยว่าสนุกสะใจจริงๆนะ
ใช่แล้วครับ เออ เออนะครับซึ่งต้องบอกว่า
อืม
EIyuden เนี่ยเขามีเคยมีภาคแรกมาก่อน
ใช่ครับ
ถูกไหมเออ
ตัวนั้นจะเป็นภาค Rising เป็นเกมต่อสู้นะอืม
ครับ อืมก็มาในเมื่อปี
สองพันยี่สิบสอง
ที่ผ่านมาเอง สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ครับผม
อืมก็เนื้อหาในภาคนี้ครับแน่นอนว่าชื่อภาคว่า Hundred Hero
ฮีโร่นะ
แสดงว่าตัวละครเนี่ยมันก็จะมีมากกว่าร้อยตัวเลยทีเดียวถูกไหมอืมโดยเนื้อหาเริ่มต้นนะเดี๋ยวให้ปันเป็นคนเล่าดีกว่าว่ามีความเป็นมายังไงเราเล่นเป็นใคร
อืม ครับก็ตามชื่อเลยนะก็ hundred Hero ก็เรื่องนี้มีตัวละครให้เรา
อืม
recruit เนี่ยมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตัว
ครับ เออ
โดยตัวหลักของเราเนี่ยคือโนวา
อืม
เป็นทหารรับจ้างนะครับที่เข้าร่วมกับเมืองอิลเนสเนี่ยเอลติสเวสนะประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีในเนื้อเรื่องตอนเริ่มเกมเราจะได้จะได้เจอกับเพื่อนที่ชื่ออะไรนะอ่าซีนซีนเคสลิงอ่าซึ่งซีนเนี่ยจะอยู่ที่อาณาจักรเกาดีนเอ็มพายอ่าอะไรนะประมาณนี้นะครับพวกเขาก็ได้พบกันในสถานที่โบราณที่สะสมที่เป็นที่เก็บ
อืม ครับผม เออ เออ อืมอืมอืม
Primal Lens และก็ได้ทำความรู้เขาเรียกไงนะมันเหมือนมีทีมที่ออกสำรวจไปกันหกคนแต่มันเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นทำให้ตัวเอกทั้งสองตัวเนี่ยทั้งโนวาและซีนเนี่ย
เออ อืมอืมอืม อืม
ได้ออกมาใช้เวลาสองคนแล้วก็ได้คุยกันแล้วเหมือนเริ่มถูกคอกันอะไรประมาณนั้นเขาก็เลยเหมือนกลายมันเริ่มเป็นเพื่อนซีกัน
อืม อืมอืมอืม ครับผม
อารมณ์ประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่ตัวพระเอกที่อยู่อีกอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยกับซีน
อ่ะ อืม ครับ
จริงๆเขาเรียกไม่แน่ใจต้องขออภัยจริงๆน่าจะเซน
เออ
อ่าเขาชื่อเซนเนี่ยแหละ แล้วก็ไปอยู่อีกฝั่งเกาหลีคือเขาอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วเซนเนี่ยเป็นเหมือนอารมณ์แบบขุนนางแบบว่าต้องโอ้โหเป็นไอ้นี่เลยอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
อืม อืมอืม
เขาเรียกเหมือนแบบ เป็นชนชั้นสูงอ่าอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นก็ทำการบุกมาที่เมืองที่โนวาอยู่
อ่า ครับ อ๋อ
อ่าแล้วอาณาจักรของโนวาก็พ่ายแพ้สงครามครับ
อืม
เซนที่ได้เจอกับโนวาในช่วงท้ายเนี่ยเขาก็ในช่วงที่แพ้สงครามเขาก็ได้บอกว่าเฮ้ย
อืม
มาอยู่ด้วยกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากจะทำร้ายโนวานะ
อืม อืม อ่าครับ
แต่โนวาเองเขาก็มีคำสัญญาที่ได้ให้ไว้กับตัวละครเอกตัวละครหนึ่งที่เขาจะต้องกอบกู้และสร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่ให้ได้ครับอารมณ์ประมาณนี้
เออ อืมอ่าอ่า
สุดท้ายมันก็เลยเป็นการเริ่มต้นของโนวาที่สุดท้ายก็ออกมาเพื่อก่อตั้ง
ตามหา
อาณาจักร
ใช่ไหม
ถูกต้องครับแล้วพอเราออกมาก่อตั้งอาณาจักรเนี่ยเราก็ต้องทำการ
อืม รวมทีมเออรวมทีม
เรียก recruit อ่าถูกต้องครับเชิญชวนคนสร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่เพราะเราจะมีอาณาจักรไม่ได้ถ้าเราไม่มีคนนะ
อืม ใช่แล้ว
ถูกต้องไหมครับเขาก็ทำการออกผจญภัยช่วยคนนั้นทีช่วยคนนี้ทีมีการช่วยทั้งเผ่าการเดียนที่มีแบบมีเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้แต่ที่มีพลังพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งพงไพรอยู่อะไรประมาณนี้
นะครับ อืม อืม ครับ เออ อืม
แล้วก็ตอนหลังก็ได้เกิดว่าจริงๆแล้วเกาดีเนี่ย
อืม
ก็ไม่ใช่อาณาจักรที่ดีสักเท่าไหร่อ่า
เออมีมีความลับซ่อนอยู่มีความลับซ่อนอยู่นะฮะ
อะไรประมาณนั้น มีความลับซ่อนอยู่มีแผนชั่วร้ายอยู่อะไรประมาณนี้ก็เอาประมาณนี้แล้วกันจะไม่ spoil ต่อแต่อ่าแต่ในสุดท้ายก็คือโนวาและเซนเนี่ยสุดท้ายก็ได้กลับมาร่วมมือกันอ่า
เออ เออประมาณนี้ดีกว่านะครับ อ่า
ร่วมกับมาริซาที่เป็นเผ่าจากการเดียนที่ต้องการจะหยุดยั้งสิ่งชั่วร้ายพวกปีศาจอะไรพวกนี้
ครับผม อืม อืม
ทั้งสามคนก็คือตัวเอกหลักก็คือสามตัวนี้
อ่า ก็สามตัวที่อยู่บนหน้าปกเกมนั่นแหละครับอืม
ถูกต้องครับจะเป็นสามตัวเอกหลักที่อยู่บนหน้าปกก็ต้องร่วมมือกันเพื่อจัดการหยุดแผนร้ายนี้นะครับแล้วก็ช่วยโลกไว้อะไรประมาณนั้น
อ่า ครับผมนี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆของตัวเกมนะฮะว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะครับเราต้องไปตามหาอะไรผจญภัยไปเจออะไรกันบ้างเนาะเพื่อนๆก็เข้าไปเสพเนื้อเรื่องกันให้เต็มที่นะถ้าใครที่คิดว่าจะตัดสินใจซื้อเกมนี้แล้วนะฮะแต่อีกหนึ่งอย่างที่เป็นระบบสำคัญเลยนะฮะนั่นก็คือระบบการเล่นนะครับเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกม
ครับผม อืม ถูกต้อง ใช่ครับ อืม
turn based นะฮะแน่นอนว่าเกม turn based แต่ละเกมเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา
ของเขาไงแยกกันไปครับ
นะเป็นเป็นเออแต่ละเกมเนาะส่วนในเกมนี้นะฮะก็ต้องบอกว่ามีการเขาเรียกว่าจัดวางตัวละครถูกไหมเออในระยะใกล้กลางไกลนะครับตามลักษณะอาชีพ
อืม ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะเดี๋ยวให้ปันเล่าว่าเอ้ย
อืม
มันต้องจัดการยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าตัว gameplay เนี่ย
อืม
ถ้ามองเผินๆมันก็คือ Turn Based
turn based
รูปแบบเดียวคล้ายๆกับ Suikoden นั่นแหละครับแต่ก็อย่างที่มอสเล่าการวางตัวละครก็จะมี
เออ ครับผม อืม
front มี rear แล้วก็มี support
เออ ครับ
front ก็เหมือนเป็นเขาจะยืนแถวละสาม สามอ่าก็คือแถวแนวหน้า
อ่า front แนวหน้าแนวหลัง
แนวหลัง แล้วก็มีตัว support และข้อดีของเขาคือเขามีช่อง
เออ
attendant ไว้ให้
อืม
ช่องนี้ไม่ได้ช่องไว้สำหรับต่อสู้แต่มันจะมีตัวที่สมมติว่า
อืม
วันนี้เราเดิน story main quest อยู่เฮ้ยต้องเอามอสไปนะ
อืม อืม
สมมุติว่าเราไม่อยากเอามอสมาออกมาต่อสู้เราสามารถเอามอสมาอยู่ในช่อง
อืม
attendant นี้ได้
เออ
อ่าก็คือเป็นตัวหลักที่จะต้องโผล่มาใน cutscene ระหว่างเนื้อเรื่องแต่ไม่จำเป็นต้องเอาออกมาต่อสู้เพราะว่าเหมือนแบบเราอาจจะไม่ได้
อืม
up level ตัวนี้ไว้เราอยากเอาอีกตัวมา
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ เราชอบตัวนี้แต่อยากให้มาอยู่ใน cutscene เออครับผม
up มากกว่า ถูกต้องถูกต้องครับ ในรูปแบบ gameplay เราก็สามารถเซตได้ประมาณนี้
อืม แน่
ส่วนส่วนตัวแล้วก็จะมีอีกระบบที่เพิ่มมาก็คือรูปแบบการเล่นนะต้องมีอยู่แล้วการอัพตัวละครให้เก่งขึ้น
อ่า อืม
เกมนี้ไม่มีระบบอาวุธที่ต้องมานั่งเปลี่ยนนะครับต้องบอกว่าสบายมากแต่จะเพิ่มระบบ
เออ ก็สบายหน่อย อืม
Refine
ครับ
เพื่อเสริมอาวุธให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
อืม
แล้วก็จะมีช่องที่เอาไว้ใส่ rune หรือที่เรียกว่า Primal Lane อะไรประมาณนั่นแหละตัวนี้จะเอาไว้ใส่ทั้งมี
อ่า
rune แบบ passive
อ
rune passive ก็จะเป็นืกึ่งเหมือนเพิ่มเลือด
ม อืม อืม
เพิ่มพลังป้องกันเพิ่มค่า critical ต้องบอกว่าเกมนี้นะสำหรับเกม
ครับ ครับ
EIyuden Chronicle เนี่ย
อืม
ค่าพลังป้องกันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เพื่อนๆเล่นจบเกมได้ง่ายที่สุดถูกต้องเพราะว่าตัวละครหลายๆตัวจะโดนตีแรงมาก
สำคัญเออ นะครับ อ่าถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวแนวหน้าเนี่ยถ้าเราใส่พวกพลังป้องกันดีๆหลังแบบบอกเลยนะว่า
อืม มันยืนได้ไง
อย่าง โนวาเนี่ยสามารถใส่ให้จนยืนได้กาก็ดีหรือตัวหัวแดงๆลืมชื่อโทษทีจะเป็นตัวถือโล่หนักตัวนั้นอ่ะสามารถ
อืม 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 อืม
เขาเรียกว่านะ skill อ่ะมันไม่ใช่ skill ละกันเป็นเหมือนอย่างที่บอสบอกใน tip and trick เนี่ยใช่ไหม
อืม
เกมนี้จะมีระบบป้องกันอย่างที่ว่าถ้าปกติก็คือเอ้ยจะหลบจะป้องกันเราสามารถเลือกได้เกมนี้แต่ละตัวจะมี status มาอย่างเดียวนะ
อืม ใช่ แต่ละตัวคือ ไม่เหมือนกันด้วยเออ
ไม่เหมือนกัน หลักๆเลยถ้าเรากด defense ก็คือ defense dodge ก็คือ dodge อ่าอะไรประมาณนี้
อืม ดอทก็คือดอทเออ นะครับ
แต่ตัวนี้ที่บอกสามารถกด cover ได้
อืม
คือจะสามารถไปรับพลังรับการโจมตีให้ตัวอื่นได้อ่าก็เหมาะจะอยู่แนวหน้าอะไรไป
เออ อืมมีชาร์จด้วยเออนะครับ
ใช่ครับเป็นอะไรแบบนี้ไปนะครับประมาณนั้นอืม
อืม นี่ก็จะเป็นเขาเรียกกิมมิคของตัว เกมแล้วกันนะครับ
gimmick gimmick ของตัวเกมนะ ส่วนการที่จะทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนอกจากตีบวกนอกจากมี rune passive แล้วก็ต้องมี
อืม
rune ที่เป็นเวทมนต์
อ่า
พระเกมนี้ก็จะเหมือนกันก็จะมีเวทมนต์ไฟดิน
อืม เป็นธาตุอืม
น้ำลมแสงมืด ก็มีครบหกธาตุเป็นธาตุคลาสสิกละกัน
ครับ อืม
ก็จะมีให้ใส่ให้ใช้แต่ก็จะมีระดับขั้นในความหายากเลเวลหนึ่งเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้าขึ้นไปนะครับ
อื ม อ่า ครับผม
ก็จะเป็นการ set up แต่ละตัวก็จะมีช่องที่ใส่
อืม
rune ได้ไม่เท่ากัน
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเลือกเลือกกันแต่รูปแบบ gameplay ที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งซึ่งก็คล้ายๆกับเกมอื่นแหละด้วยความที่เขาชื่อว่า
อืม
Hundred Hero เนอะ
อ่าครับผม
จะให้เรามาเล่นหกตัวหลัก
มันก็เออ
ก็คงเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้อยู่ละ
ไอชิบหายตอนแรกก็เล่นๆไปเพลินๆไป
อืม เออ
ปั้นมาโอ้โหเนี่ยตี้หลักเราเล่นไปเพราะจะรีบเล่นไงเราต้องรีบทำคอนเทนต์ด้วยไปถึงปุ๊บ
เออ เออ อืม
มีตัวเอกมีสามตัว
เออ
แม่งให้ตัวเอกหนึ่งตัว
เออ
นำอีกตีไปอีกตีแล้วอีกตีไปอีกตีแล้วเท่ากับว่าถ้าเรามีสามหัวทีมเนี่ยแปลว่าเราต้องเล่นอย่างน้อยตัวละครต้องมีละสิบแปดตัวอ้าวทีนี้มันไม่พอแล้วไง
เออเออ อืม ใช่ นะครับ อืม
เราก็ต้องอัพต้องแยกต้องวางแผนการเล่นแบ่งทีมให้มัน balance กันถูกต้อง
อ่ะ ต้องวางวางสายวางสายอืมแบ่งสายนะฮะ
ต้องมีการวางแผนแบ่งทีมให้มัน balance กันเพราะว่า
ใช่
ถ้าเราเล่นไปบอสบางตัวมันก็ไม่ได้ง่ายแต่มันก็อาจจะไม่ได้ยากเกินไป
อืม ครับ
บางช่วงเราอาจจะต้องชนบอสเยอะๆ
อืม
เราก็อาจจะต้องสำรองยาไว้ทำอะไรไว้นะครับประมาณนี้อืม
อ่าใช่ครับ นะฮะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบการเล่นที่เขา ทำให้มันสอดคล้องกันกับตัวละครที่มันมีมากกว่าร้อยตัวนะฮะก็คือร้อยยี่สิบตัวนั่นแหละอืมทำให้เราเลือกเล่นตัวละครได้หลากหลายมากขึ้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นว่ามันมีเล่นได้แค่หกตัวแต่ทำไมถึงต้องใส่มาร้อยตัวอืมซึ่งบอกว่าร้อยตัวเนี้ยบางตัวก็ไม่ได้เอามาต่อสู้ปะเออนะครับ
ครับ อืม ใช่ มีต้องเป็นร้อยใช่ครับ ใช่ บางตัวไม่ต่อสู้บางตัวก็ต้องมาอยู่ในหมวดที่
อืม
นอกจากต่อสู้แล้วเกมนี้ยังต้องพัฒนาเมืองไปด้วย
อ่า
คือเรา recruit คนเพื่อมาอยู่แล้วก็พัฒนามันขึ้นไปเพราะฉะนั้นบางคนอ่ะ
ใช่แล้ว
ชวนมาไม่ได้มาสู้
อืม อืม
แค่มาอยู่เป็นเหมือนแบบสร้างบ้านแล้วก็เป็น เอ็น พี ซี ในเมือง
อืมนะฮะ
คอยพัฒนาเมือง
ครับ
ช่วยเพิ่มให้การหาทรัพยากรต่างๆ
เออ
ให้เราอะไรประมาณนั้นเฉยๆ
ใช่แล้ว
ตัวละครบางตัวมาก็สู้ไม่ได้นะจะอยู่แค่โหมด
อืม
support ที่คอยเพิ่ม status บางอย่างครับ
ใช่เป็นโหมด support อืมบางอย่างบางทีก็ teleport บ้างอะไรบ้างถูกไหมเพิ่มช่องเก็บของเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรพวกเนี้ยนะ
แค่นั้นเอง จะเป็นประมาณนี้ ใช่ ถูกต้องแต่ละตัวก็จะมี point ของมันที่เราจะเอามันมาทำอะไรอยู่นั่นเองนะ
อืมนะครับมันก็ทำให้เราสนุกไปกับตัวละครแล้วกัน
ใช่
นะฮะ
แล้วข้อดีนะของการได้ตัวละครมาร้อยกว่าตัวเนี่ยแต่ละตัวจะมีเงื่อนไข
อืม อืม
อ่า แล้วก็มีเนื้อเรื่องของตัวมันเองว่าทำยังไงเขาถึงจะมาอยู่กับเรามีอะไรบ้าง
อ่า เออ เออ
แถมนอกจากจะเป็นคนอย่างเดียวยังมีพวกมังกรมีอะไรอย่างนี้อีกที่เข้ามาอยู่กับเราได้นะครับ
อืม อืมใช่ช่วงหลังๆช่วงท้ายๆนะฮะ
อืม
แล้วระบบ quest เกมนี้ล่ะ
อืม ต้องบอกว่าระบบ
ยากง่ายประมาณไหนดีกว่า
ระบบ quest เกมนี้นะต้องบอกว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างเป็นเส้นตรง
อืม
ต้องบอกว่าการเล่นเนี่ย
ครับ
เพื่อนๆสามารถบางทีสามารถ skip ได้ ถ้าขี้เกียจอ่านเนื้อเรื่อง
อ๋อเออเออ
เพราะว่า ตัวเกมจะบอก point แต่ละ point ว่าให้ไปไหนไปทำอะไร
อืม อืม
ต้องบอกว่าเล่นง่าย
ค่อนข้างชัดเจนเนาะอืม
ค่อนข้างชัดเจนง่ายเลยดีกว่าแต่การ
ครับ
recruit คนเนี่ยต้องอาศัยการอ่านการคุย
เออ
การ activate ตัวละครเนี่ย
เออ
เราต้องบอกว่า อันหนึ่งเลยอาศัยความบังเอิญด้วยก็ดี
อืม
อาศัยการขยันในการเหมือนแบบสำรวจ map ก็ดี
สำรวจแมปครับอืม
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยนะ ถ้าที่ง่ายๆเป็น เอ็น พี ซี ถ้ามีร้อยตัวใช่ปะ
อืม
เวลาเราไป map ใหม่ผมแนะนำเลยเดินรอบ map ก่อน
เออ
โดยรู้สึกว่าเฮ้ยไอตัวนี้แม่งน่าจะเป็น
เออแปลกๆเออไอ้นี่แบบ
น่าจะน่าจะชวนได้นะแบบตัวเอ็น พี ซี มันดูเด่นดูเด่นกว่าดูเด่นกว่าตัวอื่นๆเนี่ย
เออมันดูดูเด่นดูเด่นเออ ชุดมันจะไม่เหมือนกับ
นั่นแหละครับ
เอ็น พี ซี บ้านๆเออ
ทั่วไปถูกต้องนั่นแหละเข้าไปคุยก่อนนั่นแหละแล้วถ้าเกิดมันมี cutscene หรือมีคำอะไรเราก็พยายามอ่านพยายามจำไว้แล้วว่า
อืม ครับ
บางตัวก็ชวนได้เลย
บางตัวต้องแบบไปเจอหลายรอบหน่อยอืม
บางตัวต้องให้ผ่าน ถูกต้องบางตัวอาจจะต้องให้ผ่าน story บางช่วง หรือเขาขอให้เราไปหาของสิ่งนู้นสิ่งนี้มาให้เราก็ทำไปครับ
อืม อืมครับผมซึ่งโดยส่วนตัวมองแล้วว่าการ recruit ตัวละครเนี่ยไม่ค่อยยากนะ
ไม่ได้ยากจนเกินไป
อืมมันมันเหมือนกับว่ามันค่อนข้าง support เราประมาณหนึ่งนะฮะ
อืม แต่บางตัวก็อาจจะยากบ้างต้องมีบ้างต้องมีบ้าง
เออบางตัวบางตัวอาจจะยากมันก็ต้องมีบ้างประปนกันไปนะครับแล้วก็อีกหนึ่งระบบเลยที่ตัวเกมเขาใส่มานะครับนั่นก็คือระบบ Puzzle
อืม
เออ Puzzle เกมนี้ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปเนาะ
ก็ต้องถือว่าอืมไม่ไม่ยากครับ
พูดถึง อืม
โดยรู้ตัวโดยตัวโดยส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าเป็น main story เนี่ย
อืม เออ
main quest เนี่ยเขาทำให้รู้สึกว่าทุกคนมัน casual ผ่านง่าย
เออมันผ่านได้
ถ้าเทียบกับเกมสมัยก่อนนะอันนี้ถือว่าเล่นยังไงก็ไปได้
อืมไม่ต้องแบบ ไม่ต้อง คิดเยอะไม่ต้องใช้สมองเยอะเออคือสามารถผ่านได้ง่ายๆแหละมันคือเหมือนกับว่าเอาใส่มาให้มันดูมีอะไรมากกว่านะฮะที่จะแบบว่า
ถูกต้อง อืม อืม ใช่ครับคือมันต้องมีคิดบ้างแหละ มันต้องมีคิด
เออ
มันก็มีบางช่วงที่รู้สึกเหมือนเฮียไปยังไงวะ
เออใช่
มันก็ต้องมีบ้างซึ่งเพราะมันมันเป็นเกมแนวนั้น
ใช่บางคนเป็นอยู่ละ อืมนะฮะ
ถูกต้องนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโดยรวมของระบบการต่อสู้ระบบการเล่น
อืม gameplay นะ
gameplay ต่างๆในตัว EIyuden นะครับในภาคนี้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่ง
ครับผม
point สำคัญเลยนะฮะที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะนั่นก็คือ ระบบกราฟิกของเกมเกมนี้ครับซึ่งมาในสไตล์แบบ
อืม
เอช ดี ทู ดี นะครับ
เรียกได้ว่ามันเป็นไอ้นี่ละกันเหมือน
อืม
สองจุดห้า ดีอ่าประมาณนี้
เออสองจุดห้าดีนะครับอืมนะครับ
อาร์พีจี แบบสองจุดห้าดี
ก็เป็นแนว turn-based สมัยใหม่ที่หลังๆเนี่ยเขาก็นิยมกลับมาใช้แบบเนี้ย
แบบอารมณ์เหมือนแบบพิกเซล
เออ
สองจุดห้า ดี อย่างเงี้ยแหละบ่อยครับ
ใช่นะครับอืมแต่ว่าตัวละครมันดูชัดเจน
มีเยอะขึ้น ใช่
นะฮะกว่าเกมจากถ้าเราเทียบกับพวกที่เคยเล่นไปอย่าง Octopath อย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเป็นตัวเล็กๆหน่อยเออ
เล็กๆแต่น่าจะพิกเซลจ๋ากว่าอ่ะ
เออนั้นจะจะพิกเซลกว่านะฮะ
ต้องบอกว่าในมุมส่วนตัวมองว่าเขาทำภาพออกมาได้ดีนะ
อืม อืม
สวยสีสดแล้วก็การพัฒนาจากกราฟิกถ้าเทียบกับสมัยซูปูเดนมาเนี่ยผมว่าดู
อืม เออ เออ
smooth
เออ
ดูไหลลื่นนะมันก็มีการเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาบ้าง
อืม
มันไม่ได้แบบทื่อจนเกินไปรู้สึกว่าเล่นเราไม่ได้ติดขัด
ใช่ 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 ให้อารมณ์เหมือนการเล่นเกมในยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน
ใช่
แล้วกันเออประมาณนี้แล้วกันนะฮะ
ถูกต้องครับ อืม แล้วก็ลืมตกตัวอีกนิดนึงว่าแล้วตัวเกมเขาก็ยังมีช่วงเวลาผ่อนคลายให้เราด้วยการแบบมีพวกมินิเกมอ่าใส่เข้ามาให้เราเล่นกิมมกกิมมิกเล็กน้อยการแข่งสัตว์เงี้ยหรือการเล่นการ์ดมาพวกนี้มันก็จะมาช่วยที่เหมือนแบบให้เราฆ่าเวลาได้มากขึ้น
อืม อ่า อืม อืม อ่า ใช่ครับ
และยิ่งในช่วงท้ายหรือช่วง end game อ่ะเราก็ไม่ได้หมายแบบเลิกเล่นไปเลยนะ
อืม
มันจะมีดันที่เหมือนแบบอยู่ใต้ใต้ปราสาทเนี่ยแหละเราสามารถเล่นแบบ normal mode
อ่า
เพื่อเปิดปลดล็อก hero mode หรือจริงๆก็เหมือน endless mode โหมดที่ยากขึ้นนะครับขึ้นไปได้อะไรอย่างนี้
ครับ ครับผม อืม แล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยนะ ที่มันมันเป็นเหมือนกับว่าเขาใส่เป็นลูกเล่นเข้ามานะ ก็คือในการต่อสู้เนี่ย
อืม
กราฟิกของของตัวเกมเนี่ยเขาก็จะเขาเรียกว่าสมมติ turn ใครกล้องมันจะขยับตาม
ใช่
เออ การโจมตีกล้องมันก็จะแบบเออขยับตามมีการสั่นนู่นนี่นั่นคือให้มันได้อารมณ์ในการต่อสู้ด้วยนะครับสำหรับเกมเกมนี้นะเออ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอืม ครับผม อืม แต่จุดนี้อยากแบบเออเสริมให้มอสก็คือ
อืม
ปกติถ้าเราเล่นเราอาจจะมองมันจะช้าแต่ข้อดีของเกมนี้บางทีสองสามตัวมันขยับไปพร้อมกัน
อืม เออ
แลกกันได้ไวมันไม่ได้ถึงกับอื่นมากอะไรประมาณนี้ครับเล่นแล้วก็เพลิน
เออ ใช่ใช่คือบางคนอาจจะเบื่อไง เออใช่ไหมแบบมานั่งใส่นะ
อืม
<laughs> ดูนู่นนี่นั่น อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่
อ่าอ่า
คือสไตล์ถ้าใครเป็นแฟน turn-based อยู่แล้ว ยังไงก็ชอบอยู่ละเกมเนี้ยนะ
อืม
อืม นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเอ่อระบบต่างๆในเกมนะครับที่เราได้ลองเล่นนะฮะ
อืม นะครับผม
จนจบละประมาณกี่ชั่วโมงนะ
โอ้เล่นไปนี้เกือบเกือบห้าสิบครับต่อว่าประมาณห้าสิบชั่วโมง
เกมนี้ เออนะมีห้าสิบกว่าเนอะซึ่งก็แนะนำให้เพื่อนๆ recruit ตัวละครให้ครบเนอะ
อืม ครับผม
ให้ครบมันก็จะได้เขาเรียกว่าไงอะ
มันก็เล่นแล้วอ่ะ
เออ มันเล่นแล้วนะเพราะว่า
เพราะว่าเกมนี้มันจะมีบางบางจุดต้องบอกว่าด้วยความที่เป็นเกมที่ทีมสกูเดนพัฒนามา
อืม เออ
บางจุดก็จะมีว่าถ้าเกิดไปถึงจุดหนึ่งแล้วเพื่อนๆ recruit ตัวละครมาไม่ครบอ่ะ
อืม
มันก็จะทำให้เพื่อนๆไม่ได้ตัวละครบางตัวเข้าไปอีกอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
บางตัวทำพลาดไปแล้วมันสามารถกลับไปเก็บได้มันก็จะมีจุดเล็กๆแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแต่มันก็มีจุดที่ถ้าเกิดเราเล่นอ่ะเหมือน
เออเออ ใช่ อืม
เอ๊ะมาสุดท้ายร้อยสิบแปดตัวร้อยสิบเก้าตัวแล้วมา
อืม
มารู้ทีหลังว่าเราพลาดบางตัวไปเราก็เฮีย
ใช่ คือมันอาจจะทำให้เราไม่อยากกลับไปเล่นใหม่อีกรอบนึงเพราะมันเก็บเยอะ
ทำไมวะ อะไรอีกรอบนึงอะไรมาเนี้ยครับ
เออ อะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ วันนี้ก็ให้ ปันพูดถึงเกมเกมนี้หน่อยดีกว่าว่า
อืม
เออรู้สึกยังไงเวลาเล่นนะฮะให้เพื่อนๆได้รับชมเผื่อตัดสินใจเออ
ครับผม ได้ครับ ก็ถ้าเทียบกับระบบ อาร์ พี จี เจ อาร์ พี จี เนี่ยที่ได้กลับมาเล่นในเกมนี้นะ
อืม
ต้องบอกว่าเป็นคนชอบ
อืม
turn-based อยู่แล้ว
ครับ
รู้สึกว่าช่วงแรกอาจจะใช้เวลาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงในช่วงที่เหมือนแบบเราเริ่มทำความเข้าใจระบบ
อืม
หรือการปั้นตัวละครให้มันเก่งขึ้นสักนิดนึง
อืม
พอมันเริ่มเข้าที่เข้าทางผมว่าจะเริ่มเล่นสนุกแล้ว
อืม เออ
เริ่มมีการเล่นเดี่ยววางแผนได้มีตัวผสานเนี่ยมันก็จะเริ่มอิน
อืม
เนื้อเรื่องก็อาจจะใช้ช่วงเวลาประมาณหนึ่งอย่างที่บอกจนช่วงที่เซนมาเอาชนะโนวาในการที่เราเขาเรียกว่านะเมืองล่มไปแล้วก็ค่อยตั้งเมืองมาใหม่ก็จะเริ่มเล่นเกมจริงในช่วงนั้น
อ่า ครับ อืม
ต้องบอกว่ารวมๆแล้วเล่นมาทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าอินนะ
เออ
สนุกเพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบเกมแนวนี้ตั้งแต่ซุยคูเดนอยู่แล้วครับ
อ่า ครับผม
แล้วด้วยตัวระบบเกมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เพลิน
อืม
เล่นแล้วถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบ turn-based จริงผมว่าเล่นยังไงก็ติด
เออ
เล่นแล้วยังไงก็อยากกินเวลาเล่นแล้วยังไงก็อยากจะ
จริง
recruit แม่ให้ครบร้อยยี่สิบตัวเนี่ย
เออ ไม่อยากพลาด
แน่นอนครับ
นะครับ
ถ้าจะตินิดหน่อยในช่วงที่ก็คือมันก็จะมีระบบเหมือนแบบที่เราเล่นอย่างในเกมเนี้ยเป็นเกมทำสงครามเพราะฉะนั้นก็ต้องมีโหมดทำสงครามบ้าง
อืม อืม
ส่วนตัวรู้สึกว่าโหมดทำสงครามของเขาอาจจะเฉยๆไปหน่อย
อ๋อ
ไม่ได้แบบรู้สึกว่าไม่ได้อินกับตรงนี้มาก
ความท้าทายใช่ไหมอืม
อ่ารู้สึกว่ามันใช่รู้สึกว่าการวางแผนหรือการอะไรมันไม่ได้แบบต้องใช้ฝีมือขนาดนั้นเออ
อืมอืม ครับผม
แล้วก็บางช่วงรู้สึกว่ามันใช้มันมันเปลืองเวลาในการที่แบบต้องรอฉากที่แบบแค่แค่เอาคนร้อยคนมาวิ่งตีกันอะ
เออ เออ เออ
มันเลยรู้สึกเปื่อยๆคือถ้าทำตรงนี้อาจได้ดีอีกหน่อยอาจจะน่าสนใจมากกว่านี้อีกนิดนึง
เออ เออ ครับ นะฮะอ่ะ
อืม
นี่ก็เป็นโดยรวมทั้งหมดนะครับ ที่เราเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้
ครับผม
แต่ว่าสุดท้ายนี้ฮะ เรามาให้คะแนนรีวิวเกมนี้กันดีกว่าว่าเกมเนี้ย
อืม
คะแนนรีวิวเนี่ยเต็มสิบเลย เราให้เท่าไหร่
อืมก็คงจะสักประมาณ แปดจุดห้าแล้วกัน
แปดจุดห้าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าค่อนข้างสูงนะเออนะครับ
เออ ไม่น้อย ดี สูงนะไม่ดีไม่น้อยไม่น้อย
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกความคิดเห็นของพวกเราแล้วกันนะฮะ
อืม
ก็ประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆนะครับที่
ครับผม
อยากจะลองซื้อเกมนี้นะฮะ ก็ แปดจุดห้า คะแนนนะครับสำหรับเกมนี้โดยภาพรวมแล้วกันนะครับ
ครับผม ใช่ เชื่อผมเถอะว่าสำหรับเกมเกมนี้ไม่ได้เล่นยาก
อืม
แล้วก็เล่นสบายถ้าเทียบกับตัวละครร้อยกว่าตัวการเก็บเลเวลก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
อ่ะ ครับ
ตัวที่นำแล้วเดี๋ยวมันจะดึงเลเวลเพื่อนที่เข้ามาเล่นทีหลังได้ง่ายได้ง่ายครับได้ไว
เออ ใช่ใช่ ยิ่งแบบตัวละครเลเวลน้อยมาอยู่ในทีมแล้วเราชนะเออมันก็จะอัพเร็วนะครับ
ใช่มันก็จะ up มันจะ up มันจะกระโดดไวครับมันไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น
อืม
ส่วนไกด์เกมหรือ tip and trick ต่างๆก็สามารถติดตามที่หน้าเพจได้
อืม ใช่ครับ
หรือถ้ามีตรงไหนไม่เข้าใจก็สามารถ search YouTube หรือสามารถ
เออ
inbox เข้ามาถามพวกเราได้ครับผม
ใช่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝาก Tip and Trick นะฮะ ไกด์เกมต่างๆสำหรับ EIyuden Chronicle Hundred Hero นะครับ ให้กับเพื่อนๆด้วยนะ
ครับผม
แชร์เก็บไว้ดูได้เนาะเออ
สบายๆครับ
นะครับ เพราะว่าเป็นเป็นเกมที่แบบว่าอาจจะไม่ต้องรีบเล่นเลยนะครับ เอาไว้เก็บซื้อมาดองไว้อาจจะมีเวลาค่อยมาเล่นก็ได้นะครับอืม
อืม ใช่ครับ
ประมาณนี้
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับรีวิวหลังเล่น EIyuden Chronicle นะครับอืม
hundred Hero
นะฮะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ
คลิปดีๆของเรานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรีวิวหลังเล่นนะครับ เอ่อ มีทั้ง เอ่อ Tip and Trick เออพรีวิวต่างๆเนาะ
มีทั้ง entertainment ต่างๆนะครับช่วงอื่นๆ ฝั่งอนิเมะบ้างก็ดีนะครับผม
ใช่ครับอืม ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้พวกเราผมแล้วก็ปันนะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ฮะ ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ